ทำไมน่าสงสารตัวเองจังเลย ไม่มีที่จะไปค่ะ ลืมกุญแจเข้าบ้านไม่ได้ เลิกงานแล้วนะคะ ห้าโมง ตอนนี้ห้าโมงยี่สิบแล้วทุกคน เลิกงานแต่เข้าบ้านไม่ได้ แฟนก็ไปอีกเมืองนึง โอ้ จะบ้าตาย ชอบไปซักผ้าแล้วเอากุญแจไปแขวนไว้กับตัวไอ้ที่ว่าเราอ่าบุ๊กไว้นะคะ แล้วทีนี้ก็ลืมเอาใส่กระเป๋าไว้ ไปไหนแล้วทีเนี้ย ไปหาเพื่อนเขาก็ทำงาน ไปไหนอ่ะ <laughs> ทำไมชีวิตช่างน่าสงสารอย่างนี้ พี่เขาพี่ปูก็ยังไม่เลิกงาน เพื่อนก็ทำงาน ไปหาใครก็ไม่ได้ เดินเป็นผู้หญิงเร่ร่อนเลย <laughs> โอ้จะไปไหนอ่ะ เอ่อ อะไรอ่ะ วันนี้เป็นวันอะไร ไม่มีอะไรเป็นใจเลย ร้านก็ปิดเหรอ โอ้ยร้านปิด แล้วฉันจะไปไหนได้อะ ไม่มีที่ไปแล้วอ่ะ ว้าย เดินผิดทาง เดี๋ยวรถเหยียบ ขี้แตก
Men det är grejen alltså.
saigon มีชาไข่มุกข้างนอกด้วยนะ <laughs> แต่ว่าเราไม่เอาหรอก เดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อน หิวมาก Bear Science Force อืม คนเต็มเลย เออ มีที่นั่งอยู่ ชอบสั่งเบสิกเลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ อืม เบอร์หนึ่ง ซึ่งมันมี มันมีหลายๆอย่างเลยทุกคน แต่ด้วยความที่อยากกินอะไรร้อนๆนะคะ ก็พอสั่งปุ๊บเขาก็จะให้แบบนี้มานะ saigon สงสารตัวเองมากเลยวันนี้ ไม่รู้ว่าแฟนจะเลิกงานกี่โมง แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะกลับบ้านกี่โมง แต่ก็ยังดีที่ว่าพรุ่งนี้ชอบไม่ได้ทำงานนะคะ ก็สามารถอยู่ข้างนอกได้ แต่เนาะทุกคนเวลาทำงานมาเหนื่อยๆอย่างเงี้ยก็อยากจะกลับไปบ้าน กลับไปอาบน้ำ กลับไปเล่นเกม กลับไปดูหนังอ่ะ ไม่ใช่แบบเลิกงานแล้วก็ต้องมาหาที่นั่งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> สงสารตัวเองมากเลยคลิปนี้ <laughs> แบบนี้นะคะ อันนี้ชอบปรุงมาแล้วนะ ตรงที่เขายื่นให้มันจะมีที่ปรุงนะคะ ตรงนั้นอะ อืม ปรุงมาแล้วจ้า หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้มานะคะ ซึ่งทุกครั้งที่เขาให้มา ชอบจะกินทุกอย่าง ยกเว้นพริกนี่ กินหมดเลยนะคะ กินทุกอย่าง ยกเว้นพริก ลืมบอกค่ะว่า เอ่อ ร้านตรงนี้เราไม่สามารถเลือกเส้นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นหมี่วุ้นเส้นอะไรก็แล้วแต่นะจ๊ะ ก็จะมีให้เส้นเดียวคือเส้นนี้ เส้นผัดไทย <laughs> ห้ามเลือกค่ะ ห้ามเลือก